ออสเดินไปดูวันนี้หลับยังวะ
มีหม้อตะเลขไข่ด้วย
อันนี้ผัดอะไรเนี่ย
กะเพราหมูกรอบจ้ะ
อ๋อหอมกรอบ อืม มาบ่อยไหมครับร้านเนี้ย มาบ่อยไหม
มานี่รอบที่สามที่สี่แล้วครับ
โอ้แสดงว่าติดใจรสชาติเขา รสชาติ อาหารเป็นไงครับ
อร่อยครับอร่อย
อืมราคาพอก็พอได้เนาะ
ราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับราคาโอเค
อ่า ชื่อก็เนี่ย
พอแดกได้ครับ
พอแดกได้นะ <laughs> นี่รสชาติไงฮะเหมือนเดิม
ครับผม
อืมแล้วไอ้คำว่าพอแดกเขาเรียกเป็นไงฮะ
ก็ได้ครับ
ได้เลยนะ
ทานได้
พอแดกเลยนะ อันนี้อะไรครับเนี่ย กะเพราอะไร
กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไก่
เป็นคนขับรถจ้ะเป็นคนขับรถบรรทุกเป็นคนในโรงงาน
คนในโรงงาน
ค่ะแล้วก็คนทั่วไปก็ส่วนเป็นบางส่วน คนในละแวกใกล้เคียง
ครับ
จ้ะ
แล้ว
บ่อยที่สุดก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ
อืม
มีต้มยำหมูมีต้มยำทะเล
ครับ
อันนี้คือเมนูเด็ดของร้าน
อืม
พิเศษจะมีแค่บางวันค่ะ
พะโล้
จะเป็นกะเพราเป็ดผัดฉ่าเป็ด
อ๋อ อ๋อ
อ่า แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกบ้าง มีเป็นบางวันเป็นเมนูพิเศษให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วแต่ตลาดวัตถุดิบอะ
อ๋อ แล้วที่ตั้งชื่อร้านเลยพอแดกได้เนี่ยมันมีความหมายไงฮะ
ความหมายคือ ก็
อยากให้แวะเข้ามาชิม
<laughs> อยากใช่ใช่อยากให้แวะเข้ามาชิมก็คือบางคนก็อาจจะถูกปาก อาจจะไม่ถูกปากก็คือ เราก็ตั้งชื่อร้านให้มันดูแบบว่า ดูดูดูแปลกแตกต่างไปเนาะ
อืมที่จริงมันความหมายคือพอกินได้ประมาณเนี้ย
พอแดกได้ ใช่แค่พอกินได้ไม่ถึงกับอร่อยมาก ราคาเราก็เบาๆ
อ๋อ
ทุกเมนูสี่สิบบาท พิเศษก็แค่ห้าสิบบาททุกเมนู
อ๋อ แต่ถามลูกค้าบอกอร่อยทุกคนเลยนะพี่นะ
จ้า ก็อันนี้ลูกค้าเก่าตั้งแต่ร้านเดิม
อ๋อ
กินกันมาประมาณปีกว่าแล้วจะสองปีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แวะมาชิมกันดูนะคะ ถ้าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่าแบบอะไรแปลกๆสั่งมาถ้าแม่ค้ามีวัตถุดิบก็จะทำให้จ้ะ ก็คือมันก็ราคาช่วยกันเนาะตอนนี้สี่สิบบาท เพราะว่าร้านอื่นแล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างมันขึ้นหมดแล้ว
อืม
ก็ราคาช่วยๆกัน ผ่านมาแถวนี้ก็ให้แวะเข้ามาได้ค่ะบ่อทองตอนนี้เจริญแล้ว
เลยนะ
หน้าโรงเรียนบ่อทองเลยค่ะพิกัดหน้าโรงเรียนบ่อทองเลยค่ะ ร้านพอแดกได้จ้ะ
โอเค
ค่ะ